ใครมีเถาะอยู่ในดวง ปีนี้เป็นปีที่รุ่งโรจน์ เป็นปีแห่งความสำเร็จ ปีแห่งการเป็นผู้นำ สวัสดีค่ะ แอนนะคะ จาก Soul Good Healing ค่ะ วันนี้เรามาดูโชคชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะคะ ปีนี้เป็นปีทองของคนเกิดปีกระต่ายเลย แต่แม้ว่าคุณจะไม่ได้เกิดปีเถาะ คุณก็อาจจะได้รับพลังงานของปีเถาะด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าคุณมีเถาะอยู่ในดวงไหม ลองนำวันเดือนปีเกิดไปพลอตชาร์ตตามขั้นตอนที่แอนจะทำให้ดูต่อไปนี้ได้เลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มพลอตนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โจอี้แอป สแลช ปาสื่อชาร์ต โอเค แล้วก็ทำการล็อกอิน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี user นะคะ ก็กด new user แล้วก็ไป sign in ใหม่ ไปล็อกอินใหม่นะคะ sign up ใหม่ โอเค เสร็จแล้วคุณก็มาใส่ username อีเมลของคุณ แล้วก็ password เข้าไป แล้วก็ล็อกอิน อ่ะ ทีนี้ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะคะ ว่าจะเป็นชื่อของใคร ชื่อของคุณเอง แล้วก็เลือกเพศ แล้วก็เลือกปีเกิด สมมติ เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เดือนมกรา สมมติวันที่หก ใส่เวลาเกิดด้วยนะคะ อันนี้สำคัญ สมมติเกิดตอน เก้าโมงยี่สิบเอ็ด อ่ะ แล้วก็พลอตปาสื่อชาร์ตออกไป ส่วนถ้าใครไม่รู้เวลาเกิดให้ติ๊กตรงนี้นะคะ time of birth unknown แต่ว่าแนะนำว่าถ้ารู้เวลาเกิดจะชัดเจนมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครรู้ก็ไม่ต้องติ๊กเนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็พลอตปาสื่อชาร์ตเข้าไป ชาร์ตก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นชาร์ตที่สมมุติขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณต้องดู คุณครอปตรงนี้เลย ส่วนที่เป็น แปด ตัวอักษรจีนที่เรียกว่า natal chart นะคะ อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเอาชาร์ตนี้กลับไปดูกันที่คลิปต่อค่ะ โอเค กลับมาที่กระต่ายของเรานะคะ สำหรับใครที่มีแม้กระต่ายสักตัวหนึ่งเนี่ย อยู่ใน แปด ตัวอักษรของเราอยู่ หรืออยู่ในฐานล่าง สี่ ตัวนะคะ ถือว่าคุณมีเถาะอยู่ในดวง ดังนั้นคุณก็จะได้รับ พลังงานหรือว่าได้รับอิทธิพลจากเถาะด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปว่ากันตอนท้ายคลิป เรามาดูภาพรวมของเถาะในปีนี้กันดีกว่านะคะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าถ้าเป็นปีคศก็คือ สองศูนย์สองสาม เนาะ เป็นปีเถาะในการเปลี่ยนปีของโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็คือจะไปเปลี่ยนช่วงประมาณเดือนกุมภานะคะ หรือว่าเทศกาลตรุษจีนที่ก็จะถือว่าเป็นปีใหม่ของชาวจีนเนาะ ดังนั้นก็จะไปอยู่ในช่วงปกติแล้วจะอยู่ช่วงประมาณกุมภานะคะ แต่ปีนี้อาจจะเร็วนิดนึงอ่ะดังนั้นให้รู้ไว้ว่าเวลาเปลี่ยนปีนับเปลี่ยนปีของจีนเนี่ยก็คือจะอยู่ช่วงประมาณเนี่ยต้นกุมภาประมาณนั้นนะคะ มาว่ากันที่ปีเถาะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดี เป็นปีแห่งความสำเร็จ เป็นปีแห่งการเป็นผู้นำนะคะ ปีนี้คุณจะมีความโดดเด่นมากๆ ทุกคนจะให้ความสนใจมาที่คุณ เหมือนไฟสปอตไลท์ส่องมาที่คุณเลยนะคะ ดังนั้นปีนี้ใครๆก็จะสนใจมาที่ตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซเชียลที่ทำงานในแวดวงธุรกิจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะวงการเพื่อนของคุณก็ตาม ทุกคนก็กำลังสนใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ สำหรับใครที่อาจจะเป็นกระต่ายน้อยนิดนึงเนาะก็อาจจะขี้อายนะคะ ไม่ค่อยอยากได้รับความสนใจเท่าไหร่ คือด้วยพลังงานของปีนี้มันส่งมานะคะ ยังไงคุณก็ต้องมีคนสนใจคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่เตรียมพร้อมรับมือหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่ challenge หน่อยยากหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณกำลังทำสิ่งที่มันสวนทางกับพลังงานที่มันส่งมานะคะ ดังนั้นทางที่ดีคือพลังงานมันมาคนกำลังสนใจคุณเนาะ คุณก็ต้องพยายามแสดงออก พยายาม present พยายามแสดงผลงานแสดงศักยภาพของตัวเอง ดังนั้นก้าวออกมาจาก comfort zone ค่ะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายในปีนี้นะคะ แต่แน่นอนการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ การที่คุณจะเป็นผู้นำได้ คุณก็ต้องนำและคุณก็ต้องทำด้วยนะคะ ดังนั้นการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนว่ามันก็ต้องมีการแสดงผลงาน มีการตัดสินใจ เมื่อคุณเป็นผู้นำเนาะทุกคนก็คาดหวังการแก้ปัญหาจากผู้นำนั่นแหละ ดังนั้นคุณก็ต้องแสดงความเป็นผู้นำให้กับทีม ให้กับธุรกิจหรือให้กับบริษัทของคุณนะคะ สิ่งที่มันจะมาพร้อมกับการเป็นผู้นำก็คืออำนาจในการตัดสินใจนะคะ ปีนี้ก็จะมีโอกาสมาให้คุณได้ตัดสินใจมากขึ้น การทำงานภายใต้สภาวะความกดดัน เพื่อให้คุณได้แสดงออกความเป็นผู้นำออกมานะคะ แล้วก็นอกจากนั้นปีนี้คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะอื่นๆ หรือหน้าที่งานอื่นๆ หรือตำแหน่งงานอื่นๆ คุณจะมีโอกาสได้เฉิดฉาย ได้ไปเรียนรู้และแสดงศักยภาพในงานด้านอื่นๆนะคะ จริงๆมันคือโอกาสเนาะ โอกาสที่ให้คุณพิสูจน์ว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งหรือว่าอำนาจตัดสินใจนั้นนะคะ และเมื่อคุณทำมันได้ดีเนี่ย แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทหรือการเลื่อนขั้นหรือความสำเร็จในทางธุรกิจการได้รับตำแหน่งแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสเข้ามาหาคุณได้โดยง่ายแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่ากำลังทำธุรกิจหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะคะปีนี้ก็เลยมีโอกาสให้คุณได้เป็นเจ้าตลาดให้คนได้จดจำคุณมากยิ่งขึ้นนะคะในปีนี้ ส่วนในเรื่องของความมั่งคั่งหรือว่า wealth นะคะปีนี้ความมั่งคั่งที่คุณจะได้เนี่ยจะได้จากสิ่งที่คุณได้เคยทำไว้แล้วหมายความว่ายังไงเหมือนการปลูกข้าวอะค่ะคือคุณปลูกข้าวไว้ก่อน ในปีก่อนหน้ามาแล้วเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงที่ข้าวกำลังเติบโตออกผลให้นึกภาพถึงช่วงที่ข้าวกำลังแพงอะค่ะ ออกรวงออกผลเยอะข้าวกำลังแพงคุณก็ได้ขายได้ทำกำไรได้ความมั่งคั่งจากตรงนั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้จากปีนี้คือเป็นสิ่งที่คุณได้เก็บเกี่ยวจากสิ่งที่คุณได้ทำมาแล้วเช่นคุณลงทุนไว้แล้วมูลค่าของสิ่งที่คุณลงทุนนั้นน่ะมันเพิ่มขึ้นมานะคะคุณก็เลยมีโอกาสได้ความมั่งคั่งจากส่วนนั้นแหละ หรือการที่คุณมีความรู้ความสามารถในเรื่องใดก็ตามจนคุณมีความชำนาญคุณก็สามารถนำความรู้ความชำนาญของคุณเนี่ยมาทำให้มันเกิดมูลค่าได้ในปีนี้นะคะ แต่สำคัญคือปีนี้เป็นปีของเวลนะคะเป็นปีของความมั่งคั่งของชาวเถาะหรือว่าชาวกระต่ายเนี่ย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะอยู่เฉยๆแล้วเงินก็จะเข้ามาหาคุณความมั่งคั่งก็จะมาเคาะประตูหาคุณก็ก๊อกปีเงินมาฝากสิบล้านไม่ใช่นะคะ ความมั่งคั่ง คุณต้องออกไปทำคุณต้องออกไปเก็บเกี่ยวคุณต้องออกไปแสดงศักยภาพไปตลาดไปซื้อของไปขายของไปทำธุรกิจนะคะ ความมั่งคั่ง ยังไงก็เข้ามาหาคุณแน่นอนส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะแน่นอนปีนี้มีโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพเยอะมีโอกาสประสบความสำเร็จเยอะทำงานเยอะต้องอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าสุขภาพปีนี้อาจจะต้องไปเช็คดูสักหน่อยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะล้มป่วยขึ้นมาในทันทีทันใดนะคะแต่ว่า ได้เวลาคุณต้องไปลองเช็คแล้วว่ามันมีอะไร หรือคุณคุณต้องไป ดูแลตรงไหนเป็นพิเศษของสุขภาพภายในของคุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ ปีนี้จะมีพลังงานของเรื่องของอารมณ์เข้ามาเยอะหน่อยนะคะดังนั้นปีนี้สำคัญคือควรต้องควบคุมอารมณ์ให้เสถียรเนาะมันก็จะสอดคล้องไปกับสุขภาพของคุณด้วยเหมือนกันนะคะความเครียดความกังวล ความเสียใจความเศร้าพวกนี้นะคะพยายามรักษาให้สมดุลนะคะส่วนเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ชาวเถาะนะคะอาจจะรู้สึกว่าถูกบูลลี่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าความรักเนาะหรือก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องยอมทนหรือว่าเราต้องยอมเขาอยู่ร่ำไปประมาณนั้นนะคะปีนี้จะเป็นปีที่คุณควรจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะคุณเลือกที่จะเปิดอกคุยกับคู่ของคุณหรือว่า คนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ หรือคุณจะเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้นะคะ ส่วนใครที่บอกว่ากลัวว่าเอ๊ะถ้าจบความสัมพันธ์แล้วมันจะไม่มีใครต่อนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดีมากของคนชาวเถาะนะคะ ดังนั้นมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายให้คุณได้ไปพบไปเจอค่ะ แล้วก็ปีนี้ชาวเถาะจะมีโอกาสให้เรียนรู้มากๆเลยนะคะ คุณก็ควรจะเลือกที่จะเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้พร้อมให้มีศักยภาพให้มีทักษะที่สามารถสร้างความมั่งคั่งหรือสร้างโอกาสให้คุณได้ในอนาคตต่อไปนะคะ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การบริหารการเงิน การจัดการการเงิน การวางแผนการเงินอะไรพวกนี้ก็เหมาะสมนะคะกับพลังงานที่เข้ามา หรือจะเป็นการสร้าง network การสร้างความสัมพันธ์ หรือว่าการสร้างความสัมพันธ์ในธุรกิจนะคะ ปีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่มันจะมีพลังงานด้านนี้ส่งเสริมคุณนะคะ นอกไปจากนั้นในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณ หรือว่าด้าน spiritual นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆของชาวเถาะ ก็คือคุณสามารถเอาสิ่งที่เป็น negative หรือว่าสิ่งที่เป็นพลังงานลบต่างๆออกไปได้อย่างดีนะคะ เน้นย้ำนิดนึง spiritual หรือว่าจิตวิญญาณไม่ใช่ศาสนานะคะ เราสามารถพัฒนาจิตวิญญาณได้ไม่ว่าจะอยู่ศาสนาใดนะคะ คุณอาจจะเริ่มจากการฝึกสมาธิก็ได้นะคะ หรือว่าการฝึกพลังงานเรื่องเกี่ยวกับพลังงานก็ได้นะคะ อย่างเช่นไปเรียนเลกิ ชี่กง หรือว่าอาจจะเรียนทางด้านโหราศาสตร์จีน อภิปรัชญาจีนก็ได้นะคะ หรือพวกวิชาชีเหมือนตุนเจียนะคะ หรือจะเป็นวิชาอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณได้พัฒนาจิตวิญญาณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่เมื่อกี้เราไปพอดชาร์ตตามวันเดือนปีเวลาเกิดของแต่ละคนนะคะ เรามาดูกันว่าคุณมีตัวกระต่ายอยู่ที่ช่องไหนนะคะ ตัวกระต่ายจะมีสัญลักษณ์เป็นตัวภาษาจีนแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมีอยู่ช่องปีอยู่ตรงช่องนี้นะคะ สำหรับใครที่เกิดปีกระต่ายหรือว่ามีกระต่ายอยู่ที่ช่องปีนะคะ ก็คือคุณเกิดในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็คนที่จะเกิดปีนี้แหละ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะคะ ส่วนใครที่มีกระต่ายอยู่ที่ช่องเดือนก็คือช่องตรงนี้นะคะ หมายความว่าคุณเกิดในเดือนที่เป็นเดือนกระต่าย ก็คือคนที่เกิดในเดือนประมาณ หก มีนาถึงประมาณต้นๆของเมษายนนะคะ ช่วงเวลาประมาณนี้ หรือถ้าคุณมีกระต่ายอยู่ที่ช่องวันนะคะ หมายความว่าคุณเกิดในวันที่เป็นกระต่ายนั่นแหละนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าคุณมีกระต่ายอยู่ที่ช่องยาม หมายความว่าคุณเกิดในยามที่เป็นยามกระต่ายค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วแต่ในแต่ละช่องเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะคะ ถ้าคุณมีกระต่ายอยู่ที่ปี คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับหัวหน้าทีม หรือว่าผู้บริหารที่มี potential ที่จะมาในทีมของคุณนะคะ หรือ คุณจะมีโอกาสได้เจอ network ได้เจอคน ได้เจอความสัมพันธ์กับคนคนอื่นนะคะ ดังนั้นคุณควรจะ อัปเกรด หรือว่าอัปเดตโซเชียลมีเดียของคุณหน่อย เพราะว่ามันมีโอกาสที่ทำให้คุณได้ไปเจอ connection ต่างๆนะคะ network ต่างๆได้ ดังนั้นออกจาก comfort zone ของคุณซะนะคะ ส่วนใครที่มีกระต่ายอยู่ที่เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ย ให้ลงมาดูกิจกรรมทางการตลาดของคุณหน่อย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นได้ สร้างการจดจำแบรนด์ของคุณได้นะคะ อย่างที่บอกว่าปีนี้ใครๆก็สนใจคุณนะคะ ดังนั้นเป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็ให้คุณแสดงผลงานกับความรับผิดชอบใหม่ๆที่คุณจะได้รับ อย่ากลัวที่จะได้รับความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะ ให้ได้โอกาสในการแสดงผลงานของคุณ พูดก่อนเพื่อแสดงศักยภาพออกมา แสดงความเป็นผู้นำของคุณออกมาค่ะ ส่วนใครที่มีกระต่ายอยู่ที่วันนะคะ ให้คุณแสดงความสามารถของคุณออกมา เพราะว่าคุณได้โอกาสที่จะได้รับการจดจำ เช่นการพูดในที่สาธารณะ การพูดหน้ากล้อง การ present ต่างๆนะคะ ปีนี้คุณมีโอกาสแบบนี้เยอะมาก ออกมาจาก comfort zone ซะ แล้วก็เพิ่มทักษะที่มันจะ upskill พวกนี้ได้นะคะ การแสดงออก การ present ออกมานะคะ อันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะ ส่วนใครที่มีกระต่ายอยู่ที่ช่องยามนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าเป็นหัวหน้างานเนาะ ก็จะมีโอกาสได้สนับสนุนลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ และคุณก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะคะ ทักษะที่จะสร้างช่องทางหารายได้ให้คุณเพิ่มมากขึ้น หรือว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้คุณได้มากขึ้นนะคะ คุณควรจะเลือกศึกษาอะไรที่มันสามารถเพิ่ม skill หรือว่าทักษะของคุณได้ หรือว่าเพิ่ม potential ของคุณได้นะคะ ที่มันจะสามารถนำมาเพิ่มโอกาสทางอาชีพของคุณ เช่น สร้างงาน side hustle ของคุณ ถ้าเกิดคุณเป็นพนักงานประจำนะคะ มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณจะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวคุณเองนะคะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอน คุณมีโอกาสที่จะได้สนับสนุนลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณอย่างเต็มที่นะคะ พร้อมกับได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆด้วยเช่นกัน หวังว่าชาวกระต่ายหรือชาวเถาะจะได้เตรียมพร้อมในการรับมือกับปีนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสทองของคุณเลยแหละ ถ้าคุณเตรียมพร้อมรับมือคุณสามารถได้รับโอกาสและประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและ subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับอีก สิบเอ็ด นักษัตรที่เหลือต่อในคลิปถัดไปค่ะ Soul Good Healing อยากให้ทุกคนสัมผัสพลังงานที่มีอยู่จริง และได้พัฒนาจิตวิญญาณไปร่วมกันค่ะ